ซอยซอย โดดปึ๊บ เข้าข้าง แล้วก็ speed โอเค กลับมาพออีกรอบหนึ่ง ซอยเหมือนเดิมแล้วเข้าเปลี่ยนข้าง โอเค ซอย แล้วกระโดด เออ เอาเลย เริ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ต่อเลย
เออเพราะนั้นข้างนอกสนามไม่ต้องมายุ่งแล้วเข้าใจไหมครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่อยู่นอกสนามอย่างเดียวในสนามเป็นหน้าที่ของครูกับเรา เข้าใจไหมครับเพราะนั้นถ้าเราตั้งใจการพัฒนาก็จะดี เข้าใจไหมนะวันนี้วันนี้นะเอาความคล่องตัวก่อนเออมือสับไปด้วยนะดูนะครูเอาไปดูเพราะนั้นตามองไปที่ใคร ครูจะสู้กับใคร เออเพื่อนเน้นไปที่เพื่อนถ้าเราจะจ่ายบอลให้ใครเพราะนั้นเราเอาฟังด้วยนะหนูหนูก็ถ่ายอยู่นะ อ่าโอเคไหมอ่าเชฟตัวเองนะอ่าขาวนะก้าวมือสับเข้าใจป่ะสับนะอ่าครูทำให้ดู นะสับไปนะอึ๊บไปอึ๊บทางตรงอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค โอเคเปล่า อึ๊บ มือ ยกของสูงดีมาก มาเลยยกของสูงมือสับด้วย เออมืออย่าเก่งเดี๋ยวใครเก่งตีมือเลย เออดีอย่าให้โดนดีมาก ดีมากพี่เมียดีมือสับด้วยพี่เมียอย่าไปเก่ง เออ ดีมากดีดี อึ๊บ ดีดีมากทอยเออมือสับด้วยมือเล็ก เออกูดดีมากดี เย่มา
เออแสดงว่าใช้ได้เยี่ยมเยี่ยมมีการใส่ใจมีอะไรที่ดีมากเลยมีหนึ่ง individual ก็ส่วนตัวก็หนึ่งการเลี้ยงฟุตบอลใช่ไหม เออมีอะไรสอง การส่งแล้วก็การรับฟุตบอลสามมงเออบวานมีไหมบวานก็ลือก็แถมให้อยู่นะหน่อยนึงนะมีมงมีอะไรอยู่ใช่ไหม สี่ ยิงเออการยิงฟุตบอลมันควบคู่กันพวกเนี้ยมันต้องใช้ในของฟุตบอลทั้งหมดอยู่แล้ว สี่ห้าอย่างเนี่ยเลี้ยงแต่เมื่อวานได้หนึ่งอย่างนะวันนี้เขารู้อาจจะเอาสองอย่างเลยนะในการเลี้ยงฟุตบอลกับในการส่งฟุตบอลเอามา mix เลยยันไปภาพสุดท้าย เลยแบ่งเป็นสองกรุ๊ปเมื่อวานเหมือนเดิมสองกรุ๊ปนี่เดี๋ยวผู้รักษาประตูก็ซ้อมร่วมก่อนแล้วเดี๋ยวไปภาพสุดท้ายก็ค่อย ไปเพิ่มเติมในเป็นภาพ small size game เดี๋ยวเขารู้ว่าจะแยกไว้ให้ เออโอเคอันนี้สองสีขาวฝั่งนู้น ขยับมาเร็วเออสองแถวครึ่งครึ่งคนละครึ่งห้าคนหกคนโอเคฝั่งนี้ฝั่งละห้าคนโอเคแล้วก็ขยับเดินยืดเหยียดเข้ามาที่ marker ฝั่งตรงข้ามนะขยับมา marker ฝั่งตรงข้ามเดินยืดเหยียดมาเลย marker ฝั่งตรงข้ามเออ โอเคส้นเท้าส้นเท้าหน่อยเปลี่ยนหน่อยส้นเท้า เดินยืดเหยียดเอา โอเคมาถึงแล้วม้วนกลับอ่ะ เปลี่ยนแขนหน่อย โอเคจอกจอกแล้วเท่ากันหัวแถวเออแล้วก็จอกกลับไป ให้เท่ากันหัวแถวเท่าเท่ากันนินจา ไอคนที่เสียเสื้อแปลกมาใส่เสื้อเลยสีขาวมาใส่เลย ไอ้กัปตันน่ะมาใส่เลย เออไอ้เฟิร์สมาใส่เลย เออไอ้ปอนอยู่สีไอ้ปอนเดี๋ยวตัวฟรีนะปอนตัวเชื่อมนะ โอเคฝั่งนู้นเหมือนกันจัดการนี้จัดการเดี๋ยวใครแพ้มาใส่สีชมพู เออใครแพ้ใส่สีชมพู โอเคไหม ไปต่อไปเรื่อย โอเคใส่เสื้อเร็วดิมัน
ไอ้คู่คนละสีเมื่อกี้
เอาไม่ต้องก่อนเอาสองใบเอามานี่ก่อนบอลมานี่ก่อน โอเคสีชมพูพาสสีชมพูแล้วเคลื่อนที่สีเหลืองพาสสีเหลืองแล้วเคลื่อนที่เอาใช้บอลสองใบก่อนสีชมพูพาสสีชมพูสีเหลืองบอลสีละใบสีละใบแล้วเคลื่อนที่เลยพาสแล้วเคลื่อนที่เลย เออเข้าใจไหมเนี่ยสีชมพูมีแล้วจอมให้บอลเลยสีเหลืองใครเรียกรับบอลจากจอมดิสีเหลืองสีชมพูก็เรียกรับบอลจากวันดิโอเคแล้วเคลื่อนที่เลยดีมากจอมเปลี่ยนทิศทางเลยเปลี่ยนพื้นที่เลย เออ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ให้แยกกันนะให้บอลไปเลยผ่านไปเลยไม่ใช่สีเหลืองก็พาสอยู่แค่นี้สีชมพูก็พาสอยู่วงแค่นี้ เฮ้ยฝั่งนี้ stop เลยฝั่งนู้นต่อไปฝั่งนู้นเล่นต่อ มันต้องขยายไหมฟุตบอลน่ะ แล้วพาสมันมีพื้นที่อยู่แล้วอ่ะ มีการสื่อสารกันไหมที่รับบอลน่ะ
ถ้าเรารับงี้ชิดกันนี่อ่าดูนี่เรารับชิดกันเนี่ยมันก็จะหลุด มันก็จะหลุดใช่ไหมมันไม่อยู่แต่ถ้าเราจับแบบเมื่อกี้ตัว W เนี่ยมันจะอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม โอเคครับเนี่ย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 พยายามพยายามเนี่ยปึ๊บแล้วก็รับงี้ รับงี้อ่าลองอ่าฝึกฝึกก่อนฝึกมือก็เรียบ ลองเออแรงๆทุบแรงๆยืน เออเออรับงี้โอเค ปึ๊บเอ้ยอย่าอย่าอย่ายับมือติดกันนี่รับงี้ ปึ๊บนี่นี่อยู่งี้ นี่อยู่งี้ นี่มันจะอยู่อ้าวเป็นไงเพิ่มความแรงไปเออเบาๆเออ ปึ๊บจับมือก่อนอ่าอย่าให้แคบ ปึ๊บเอออย่าอ่าฝึกไปฝึกก่อน ฝึก ถ้าได้ปั๊บเพิ่มความแรงไปมองบอลด้วยตามองบอลด้วยประตูต้องมองบอลอ่าเอาใหม่เอาอยู่ครับ แรงแรงเอาอยู่รับให้อยู่ อ่า อ่าโปรแกรมกับนี้มานี่เร็วพร้อมรับโค้ชจะอยู่ตรงนู้นนะครับรับระดับนี้ ครับรับลำดับนี้แล้วก็ส่งคืนโค้ช ส่งคืนโค้ชอ่าส่งอันนี้เลยโยนให้เลยเนี่ยโยนให้เลยครับมาถึงโค้ชให้ก็ปั๊บรับระดับนี้นะครับแล้วก็คืนปั๊บแล้วก็มาปุ๊บ มาแตะนี่มาอ้อมนี่ เดี๋ยวโค้ชจะโยนให้รับ ไม่ต้องพุ่ง รับแล้วลงมาเนี่ยปุ๊บรับแล้วก็ลงปุ๊บอ่าแล้วก็แล้วปุ๊บแล้วก็คืนโค้ช คืนโค้ช แล้วก็วิ่งวิ่งมาอ้อมนี่ แล้วก็ไปรับลูกโด่งอ้าวไปไงแล้วก็ไปรับลูกโด่ง เห็นไหม นี่มาอ้อมนี่แล้วก็มารับลูกโด่งนี่ โอเคไหม เข้าใจไหม อ่า อ่า เอาโนอาร์ตึงให้ได้ก่อนเร็วจะได้ทันพี่เขาเร็ว ปึ๊บคืน มาไปอ้อมไว้นู่นนู่นไปแตะเสาก่อนปึ๊บมาปึ๊บพร้อมปึ๊บล้มปึ๊บมาคืนปึ๊บมารับลูกโด่งอ้อมหลังหลังเราถอยหลังไปบึ้งมารับลูกโด่งปึ๊บไป เออโดดให้ได้เออโอเค แล้วถอยนู่นไปนู่น อ้าวครั้งที่สองปึ๊บ เฮ้ยอ้าวไปแตะเสาเป็นข้อเท้าสเต็ปเท้าดีอ่าอึ๊บรับล้มอึ๊บอ่าอึ๊บมาฮึบอ้อมหลังฮึบอ่าโดดจังหวะโอเค โดดขึ้นไปสูงไปคว้าลูกข้างบน อ่าสุดท้ายมาอึ๊บ เอ๊บมา ปึ๊บแตะเสาสปริงข้อเท้าสเต็ปดีๆมาปึ๊บปึ๊บล้มโอเค มาอ้อมหลังปึ๊บ โดดไปคว้าบนโอเคไปแตะเสา ปึ๊บมาอ่าค่อยๆรับก่อนแล้วค่อยล้มไม่ต้องไม่ต้องพุ่งโอเคมาปึ๊บอ้อมหลังอ้อมหลังกล้วยเอาโดดรับปึ๊บ เออ อ่าอ้อมรับ ปึ๊บอยู่ไปแตะเสาสปริงไอ้เท้าดีๆสเต็ปเท้าดีอ่าพร้อมรับให้อยู่ค่อยๆล้มปึ๊บโอเคไม่ไม่พุ่งปึ๊บมาอ้อมกล้วยปึ๊บโดดไปขวาบนปึ๊บเออบอกปล่อยด้วย keeper ปล่อยด้วย เอาลูกท้ายอ่ามาอึ๊บแตะเสา ปึ๊บ อ่าไปแตะเสามา ปึ๊บ ปึ๊บอ้อมปึ๊บ เอ้มา ปึ๊บปึ๊บเร็วโดดไปขวาบนปึ๊บโอเค เอาฮึบเลยฮึบเออมา ปึ๊บ อ้อมกล้วย รับล้มปึ๊บโอเคเอาพุ่งมาปึ๊บรับลูกโด่งปึ๊บเออ เออ ดูจังหวะให้ดี ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อ่ะ ปึ๊บ พร้อมไปปึ๊บล้มเบาๆไม่ต้องเออล้มเบาๆ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ โดดขึ้นมึงดิโดดโดดขึ้นไปคว้า อ้อมปึ๊บ ดี อ่ะ ปึ๊บ ไปปึ๊บโอเคไม่ต้องโดดเลยรับเฉยๆแล้วก็ค่อยล้มไปมาปึ๊บ อ่ะโดด โอเคเออไปแตะเสา อ้อมมาอ้อมปึ๊บปึ๊บ อ้อมกลวยแล้วมาพุ่งปึ๊บอ่าปึ๊บ โดดไปขวา โดดไปขวาดิ โดดชูมือขวา เออ อ้อมครั้งสองอึ๊บ ดี มาอ้อมอ้อมกลวย อ้อมกลวยด้วยอึ๊บ อ่ะ อึ๊บโดดขวา โดดขวาโดดขวาดิโดดขึ้นไปขวาบน อ๋อทางท้ายอึ๊บ เฮ้ย อ้อมกล้วยอ้อมกล้วยฮึบ โอเค ฮึบไอ้โดดขวา จังหวะไอ้ดี